โอเคค่ะ นี่คือหอยที่เหมียวเก็บมาเมื่อกี้นะคะ อันนี้ถ้าตัวโตจริงๆเขาก็จะประมาณนี้เนาะ อ๋อ อันนี้คือ ได้แค่เปลือกไปก่อนนะคะ โอเค เดี๋ยวเหมียวจะแกะให้ดูนะคะว่า มันสดจริงๆค่ะ นี่ สดไหมเอ่ย นี่ สดจริงๆนะเออ อันที่สอง บอกเลยว่าน้ำทะเล โอ้ย เย็นมาก นี่ นี่ค่ะ หอยแครง สดๆเลยค่ะ แกะไว้เดี๋ยวนกก็มากินค่ะ นี่ค่ะ ไม่มีการตัดต่อใดๆนะคะ หอยแครงสดๆจากทะเลค่ะ ท่านใดที่อยู่ใกล้ทะเลนะคะ ลองไปเดินดูตามชายหาดค่ะ จะได้หอยแครงกลับไปกินที่บ้านนะคะ จริงๆฝรั่งที่นี่เขาก็ไม่กินหรอกค่ะ หอยแบบนี้ เขาคง ตามประเพณีเขาคงไม่ อุ๊ย เขาคงไม่เคยกินมั้งคะ จริงๆแล้วมันเป็นหอยที่กินได้นะคะ โอ้ย แกะยากมากเลย นะคะ เหมือนก็จะแกะให้ดูเป็น ตัวอย่างเนาะ น้ำก็เย็น โอ้ย เย็นมากเลยค่ะ โอเค อ่ะ แกะอีกตัวหนึ่งแล้วกันเนาะ จะได้รู้ว่า ยังไม่ได้โกหกทุกคนนะ ว่าทะเลสวีเดนเนี่ยมีหอยแครงจริงๆ นี่นะคะ สดๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่แวะเข้ามาชมมาดูนะคะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ สุขุสุขคน ค่ะ นี่แหละค่ะ ชีวิต อ่า ต่างบ้านต่างเมืองในสวีเดนเนาะ บางสิ่งบางอย่างกะ นำมาปรับใส่กับชีวิตประจำวันจ้ะ นี่แหละเนาะจ้าเนาะ คนเฮากินง่ายอยู่ง่ายก็หากินนำธรรมชาตินี่แหละจ้า คันมีอันใดกินได้ก็กินมันโลดเนาะจ้าเนาะ โอเคจ้า ขอบคุณหลายๆจ้า ขอบคุณมากๆค่ะทุกท่าน ผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ขอบคุณมากนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายจ้า